ในวันที่ หก และวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อาจารย์จะเปิดสอนการนั่งสมาธิวิปัสสนากรรมฐาน พร้อมทั้งเปิดไพ่เศียรร้อยแปด ถ้าใครสนใจรีบติดต่อจองด่วนๆกับแอดมินได้เลยนะจ๊ะ เพราะรับจำนวนจำกัดจ้า สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรายังไม่ได้พยากรณ์นะ แต่ว่าจะมาแจกกันก่อน แจกแบบทุกครั้งที่เคยแจกนะคะ ก็ถือว่าเป็น เอ่อ เขาเรียกอะไร เป็นของขวัญให้กับเพื่อนๆใน YouTube กันแล้วกันนะคะ ในเดือนเมษายนนี้ก็คืออาจารย์จะแจกธูป ธูปมีทั้งหมดสามอย่างนะ ธูปมหาเศรษฐี ธูปมหาเสน่ห์ แล้วก็ธูปมหามงคล ธูปมหามงคลจะเป็นสีทองนะคะ แต่ว่าเอ่อน้องแพ็คไม่ทันนะคะ คือมีคนสั่งเข้ามาเยอะมาก เราก็เลยเอามาให้ดูสองอัน แต่ว่าผู้โชคดีในเดือนเมษาจะได้ทั้งหมดสามแพ็คนะคะ คือสามแพ็คเนี่ยจะอยู่ในหนึ่งชุดนะ เอ่อ อันนี้เดี๋ยวอาจารย์จะบอกว่าเอาไปใช้ยังไง ธูปมหาเศรษฐีก็คือไว้เสริมโชคลาภ ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมา เหมือนเรียกทรัพย์เข้ากระเป๋าอะ ใครจะทำการค้าขายก็ใช้ธูปอันนี้ได้นะ ส่วนธูปมหาเสน่ห์เนี่ยก็คือใช้เสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมแบบเราขายของเนี่ยซื้อง่ายขายคล่องทำให้ตัวเองมีเสน่ห์น่าคุย เอ่อ น่าคบหาน่าอะไรแบบนี้ คนอื่นผู้หลักผู้ใหญ่เห็นเมตตาอะไรแบบนี้นะ เข้าหาผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือใช้ธูปมหาเสน่ห์ ส่วนธูปมหามงคลจะเป็นธูปสีทองนะคะ อันนี้เอาไว้ใช้เน้น อาจารย์ทำเน้นขึ้นมาให้ใช้สำหรับคนที่มีอุปสรรคในชีวิตมากๆ ไว้ขจัดอุปสรรค เอ่อ แล้วก็ให้เน้นใช้กับบุคคลที่เคยทำแท้งมา เคยตกลูก เคยเกี่ยวพันกับศีลที่เกี่ยวกับการฆ่าให้จุดอันนั้นใช้อันนั้นนะคะ เอ่อ แล้วก็จุดขจัดอุปสรรคต่างๆเป็นธูปสีทอง ทีนี้คนที่เม้นมาก็จะได้ไปทั้งสามแพ็คเลย แล้วก็ เอ่อ ในธูปทั้งสามแพ็คเนี่ยจะมีอันนี้ นะคะ ก็เป็นธูปหวย อันนี้ก็คือแถมไปให้นะ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ นะคะ ที่แรกอาจารย์ก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นแบบนี้นะ <laughs> ว่าน้องแอดมินบอกนะคะ ก็เลย ก็เลยทำให้นะ อันเนี้ยมันเป็นธูปหวยก็คือจุดเงี้ยแล้วก็เสียบไปในกระถางเลยนะคะ มันก็จะมีเลขขึ้นมา อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเสี่ยง แต่ไม่ได้สนับสนุนให้ใครเสี่ยงงมงายแบบว่ารวยเป็นล้านขายบ้านขายรถไม่ใช่นะคะ คืออันเนี้ยเอาแต่บุญวาสนาตัวเองนะ ไปจุดปุ๊บมันมีเลขขึ้นคุณก็ไปลองดูนะ แล้วแต่บุญวาสนาก่อนที่จุดก็อธิษฐาน ถ้าได้เงินได้ทองจากอันนี้มานะ ก็ให้ไปทำบุญนะคะ มันจะได้มาต่อเงินเราอีกนะ ให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะ อันนี้ก็คือเม้นมาเลย ใครเม้นมาในเดือนเมษาอาจารย์ก็ให้ไปเลยนะคะ ถ้าถ้าถูกใจนะ เม้นมาถูกใจให้ไปเลยสามแพ็ค เดี๋ยวให้น้องแอดมินจัดส่งให้นะคะ อ่า อันนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราไปฟังคำพยากรณ์ในเดือนเมษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กันเลยนะคะ สวัสดีชาวราศีกรกฎนะคะ และชาวลัคนากรกฎ ทีนี้เวลาทุกคนที่ดูคลิปของอาจารย์นะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศี ราศีจะแบ่งตามวันเกิดนะคะ ที่อยู่ในป้ายนี้นะคะ ก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคมจนถึงวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนะคะ ส่วนลัคนาเนี่ย ถ้ารู้ว่าตัวเองอยู่ลัคนา กรกฎก็ดูได้นะคะ ไปดูลัคนาตัวเองก่อนก็ได้ แล้วก็ค่อยมาดูราศีอีกทีนึงก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่รู้ก็ Google เลยค่ะ มันจะมี โปรแกรมนะคะ เกี่ยวกับพวกโหราศาสตร์แบบ ตรวจลัคนาสอบลัคนาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็กรอก ทุกสิ่งอย่างลงไปเลย แล้วมันแล้วเราก็จะทราบแล้ว นะคะ กรอกวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากอะไรของเราเนี่ยนะคะ ทิศที่เกิดจังหวัดที่เกิดอะไรอย่างเงี้ย ก็จะรู้องศารู้อะไรต่างๆแล้วนะคะ ก็เอามาดูคลิปได้ อ่าทีนี้ เอ่ออันนี้เป็นคลิปของเดือนเมษายนนะคะ ก็สวัสดีปีใหม่ แบบไทยๆนะคะ อืมทีนี้ชาวราศีกรกฎ เอ่อปีใหม่ไทยสงกรานต์นี้จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็จะมีการ เอ่อโยกย้ายของดวงดาวก็คือจะมีดาวเกตนะ ก็จะไปอยู่ที่ภพปุตตะนะคะ อ่าแล้วก็ดาวพฤหัสกับดาวเสาร์จะไปสู่ภพอริ อ่าไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะคะ อันนี้ ดาวเสาร์กับดาวพฤหัสเนี่ยไปอยู่ในภพอริเนี่ยคือ ก็ดีนะคะ มันก็ถ้าเกิดปัญหาเกิดเรื่องอะไรอ่ะ ตรงนี้ก็จะมี เขาเรียกอะไรมีสติปัญญา นะมีครูบาอาจารย์คอยคอยที่จะช่วยเหลือ support ให้เราเกิดปัญญาอะไรพวกเนี้ย นะคะ ซึ่งอาจารย์ก็สอนอยู่เสมอว่าการที่เราจะมีสมาธิเกิดปัญญาอะไรพวกนี้ได้ก็ ก็ต้องทำสมาธิทำกรรมฐานวิปัสสนาแหละนะคะนะ เราก็จะเกิดปัญญาแล้วก็คือดาวนี้ก็มาส่งเสริมด้วย เพราะฉะนั้นปัญหาที่เกิดของชาวราศีกรกฎก็คือว่า คือไม่น่ากลัวนะคะ แล้วก็มีดาวเกตอยู่ด้วยนะ ก็ช่วงนี้ก็เน้นนิดนึง ให้ชาวราศีกรกฎช่วงสงกรานต์ช่วงเดือนเมษาเนี่ยนะคะ คือพยายามนั่งสมาธิสวดมนต์ทำกรรมฐานวิปัสสนาเยอะๆ แล้วก็ทำบุญอะไรก็ได้นะคะ ทุกอย่างที่ควรจะทำเพราะว่ามันจะเป็นการเปลี่ยนของดวงดาวต่างๆพวกนี้นะ มันก็จะส่งผลกับเรา ทีนี้ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนเจ้าเรือนการเงินนะ ก็เป็นมหาอุดดาวจันทร์เป็นเกษตรกุมลักษ์นะ ก็ถือว่าราศีกรกฎน่ะ มันมีความโชคดีนะคะ นะ มีความโชคดีแล้วก็ เออ ต้องทำงาน มีงานเข้า มีงานหนักนิดนึง นะ แต่ว่า ก็ต้องระวังนะคะ ระวังเรื่องมีปากเสียงด้วยทุกสิ่งทุกอย่างนะ เพราะว่าในเศียรไพ่ของ อาจารย์เนี่ยทั้งห้าใบเนี่ยนะ มันก็จะสอดคล้องกับดวงดาวต่างๆ คือชาวราศีกรกฎจะมีงานเข้ามาเยอะ นะคะ แต่ระวังในพื้นดวงอาจจะมีปากมีเสียงนะ อันเนี้ยทำไมถึงบอกว่าจะมีงานเยอะ มีเงินดี มีอะไรดีนี่ เก้าสิบห้า ได้ใครได้เจ้าเงาะ จะได้เจ้าเงาะนะคะ ทีนี้เมื่อเศียรเจ้าเงาะโผล่ขึ้นมาเนี่ยนะคะ มันก็จะบ่งบอกว่าในส่วนของเรื่องการงานการเงินของชาวราศีกรกฎน่ะ ก็คือจะรุ่งเรืองมาก คือจะมีงานเข้าตลอดนะ มีงานเข้า มีเงิน แต่ในพื้นฐานของงานเข้าก็จะมีความวุ่นวาย นี่นะคะ ตรงกลาง ตำแหน่งตรงกลางมันเป็นเหมือนของตัวเอง นะ ก็คือว่า จะมีอาจจะต้องมีปากเสียง อาจจะมีคนไม่พอใจ เราอาจจะมีคำพูดรุนแรง อย่างเงี้ยนะคะ มีคำพูดรุนแรง แทงใจดำชาวบ้าน อันนี้ก็คือว่า เอ่อ อาจจะต้องควรลดลาวาศอกบ้างนะ แล้วก็พยายามนั่งสมาธิเยอะๆ เพื่อควบคุมอารมณ์ของตัวเองที่มันเหมือนแบบว่าเราอยากทำงานให้มันผ่านไป ให้มันได้ดั่งใจให้งานมันออกมาด้วยดี แต่ทีเนี้ย บางทีมันไม่ราบรื่นหรอกนะคะ นะ มันยิ่งเข้ามามากงานมากมากมาก ก็ความวุ่นวายมันก็มีตามเข้ามา แต่ว่าเราจะมีดาวเกต นะ อยู่ในภพปุตตะ ซึ่ง ตรงเนี้ยนะ ถึงบอกว่าให้ทำบุญเยอะๆ ดาวเกตตรงนี้ก็จะมี ครูบาอาจารย์มาเกี่ยวข้อง หมายถึงว่าบางทีคุณก็คือ มีครูบาอาจารย์สถิตอยู่ในตัวเองนะ เอ่อ หรือว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือหรืออะไรต่างๆนานาก็จะคุ้มครองเราอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเรายังยิ่งนั่งสมาธิมากๆ เราอาจจะสื่อสารกับท่านได้ หรือว่าบุญตรงเนี้ยที่ทำมันก็จะมาเกื้อกูลให้เราอะ รอดพ้นนะคะ ในกรรมชนิดนั้นไปได้ กรรมจากวจีกรรม มโนกรรม กายกรรม จะทำให้ชาวราศีกรกฎรอดพ้นได้ เพราะว่าได้จากการปฏิบัติ นะ แล้วก็ระวังเรื่องคนรอบข้างนะ เตือนอันนี้ไพ่เสียงก็ขึ้นมาเตือนแล้วด้วยนะคะว่า คุณต้องระงับ เพราะว่ารอบวงในตัวคุณน่ะมันอาจจะมีปากเสียงมีอะไรกันแบบนี้นะคะ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูง เพื่อนร่วมงาน ระวังให้ดีนะคะ ตัวนี้นะ ควบคุมอารมณ์ให้ได้นะ แต่อันนี้ถือว่าการงานการเงินโชคดีนะคะ คนที่ทำธุรกิจก็อาจจะมีเกณฑ์มีสิทธิ์ได้เงินก้อน ได้อะไรได้ค้าขาย อาจจะมี connection ใหม่ๆเพิ่มขึ้นได้ลูกค้าใหม่ ส่วนคนที่มีงานประจำก็มีโอกาสที่แบบจะได้รับทรัพย์รับโบนัสหรืออะไรก็ได้ต่างๆนานาเนี่ยก็จะมีเข้ามานะคะ หรืออาจจะได้ขึ้นเงินเดือนนะ แล้วก็คนที่ทำอาชีพเสริมก็มีเกณฑ์ที่มันจะราบรื่นแล้วไปได้ด้วยดีนะคะ อันนี้ไปได้ตลอด อ่า นี่ถ้าได้เจ้าง้อยถือว่าค้าขายโชคลาภนี่แบบโหมามาเลยนะเนี่ย โชคลาภจากการเสี่ยงมีเกณฑ์ที่จะได้นะ มีมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภ ได้เงิน จากผู้ใหญ่ นะ ได้เงินจากผู้ใหญ่นะคะ อืม ที่ มีอายุมากกว่าเรา อ่า นะคะ มีผู้ใหญ่เมตตา มีผู้ใหญ่เกื้อกูลนะ เพราะนี้เป็นเศียรของปู่เจ้าที่ นะ ก็คืออาจารย์ก็เลยตีความหมายสอดคล้องกันนี้ โชคลาภอาจมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณคาดไม่ถึงก็ได้ อาจารย์ถึงบอกว่าให้ไปทำบุญไง เพราะอะไร เพราะมีดาวเกต ดาวเกตอยู่ที่ปุตตะนะคะ เนี่ย มันก็สอดคล้องกัน เพราะฉะนั้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรที่คุ้มครองคุณอยู่ไม่รู้แหละ คุณขอดีๆก็แล้วกัน เจ้าที่ที่บ้าน ให้คุณบูชาดีๆนะ แล้วก็บูชาบรรพบุรุษดีๆ อาจจะมีโชคลาภที่มาจากบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วก็ได้ เพราะว่าชาวกรกฎช่วงนี้ก็คืออาจจะมีสิ่งเหนือธรรมชาติอะ คือเหมือนสิ่งลี้ลับสิ่งเหนือธรรมชาติอะ คือเขาอาจจะให้โชคให้ลาภคุณอะ ประมาณนี้นะ หรืออาจจะฝันก็ได้นะ หรืออาจเจ้าที่มาเข้าฝันบรรพบุรุษปู่ย่าตาทวดมาให้เลขให้รางวัลอะไรก็ได้ มันเป็นไปได้หมดนะคะ อันนี้ก็คือเหมือนเหมือนยกตัวอย่างแบบไกด์ไลน์ให้ฟังนะคะ ก็ให้ไปบูชาทำบุญเยอะๆ กรวดน้ำอุทิศบุญกุศลไปให้บรรพบุรุษนะ เดี๋ยวจะมีโชคดีเข้ามาเอง ได้เจ้าง้อนี่ถือว่าชาวราศีกรกฎโชคดีมากเลย งานดีเงินดี นะคะ แต่ว่า เอ่อ ในไพ่สรุปสองใบเนี่ยคือนะ ได้เศียรปู่ชีวก ปู่ชีวกกุมารพัฒน์นะ อาจารย์ตีความหมายว่าชาวราศีกรกฎเนี่ย บางที งานดี เงินดี ปัญหาก็มีเข้ามาเยอะ มีมาให้แก้ แม้กระทั่งลูกน้อง คนใกล้ตัวอะไรก็ตามแต่น่ะ มันมีสิทธิ์ที่แบบจะสร้างความปวดหัวให้เราที่ทำไม่ได้ดั่งใจอ่ะ เราจะต้องไปตามแก้ปัญหาตามแบบทุกสิ่งทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือให้ใจร่มๆไว้ แล้วก็เมื่อมีเศียรปู่อันนี้ขึ้นมานะ ให้ระวังเรื่องสุขภาพนะ ระวังการเวียนหัวปวดศีรษะอะไรอะไรก็แล้วแต่วิงเวียนอะไรอย่างเงี้ย นะ ให้ระวังให้มากแล้วก็ออกกำลังกายนะคะ ตรวจเช็คสุขภาพหรืออะไรบ้างนะ เพราะว่างานเข้าเงินเข้าแต่บางทีมันเป็นทุกขลาภนะ มันจะมีส่วนหนึ่งที่ชาวราศีกรกฎจะได้รับช่วงเนี้ย นะ แบบว่าช่วงที่ต้องแลกกับสุขภาพนิดนึง เพราะฉะนั้นอย่าทำอะไรที่มันหักโหมเกินไปนะคะ อย่าโลภมาก งานเข้าเงินเข้าก็จริง แต่อันไหนเราเราไม่ไหวเราเกินกำลังเราอะตัดทิ้งไปเลยนะ เอ่อเพื่อที่ สุขภาพเราอ่ะมันจะได้ไม่ทรุดโทรมนะคะ งานดีเงินดีจริง แต่ถ้าสุขภาพไม่ดีอ่ะ ไม่ไม่ work นะคะ เอ่อเอาสุขภาพไว้ก่อนดีกว่า เพราะว่ามันหาซื้อไม่ได้ มันมาจากตัวเองนะคะ นี่ก็ เอ่อ ควรระวัง แล้วก็วิธีแก้คืออุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรมากๆนะ แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรมากๆ เอ่อ ในส่วนของเดือนเมษาเนี่ยเขาบอกว่าชาวราศีกรกฎจะอยู่ได้แบบ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ไปได้เรื่อยๆอะนะคะ จะไม่ค่อยไม่มีตกต่ำหรือไม่มีสะดุดอะไร แต่ว่ามันจะมีเรื่องปวดหัวที่พัวพันเกี่ยวกับเรื่องของตัวเองนั่นแหละ เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องอะไรพวกนี้นะ ที่มีความวุ่นวายเข้ามา แต่วุ่นวายแล้วรวย วุ่นวายแล้วมีโชค มีลาภ มีโชคลาภทางการเงินจากคนใกล้ชิด จากผู้ใหญ่นะ หรือว่าจากคู่ครองคนรักก็ได้นะคะ ก็เขาอาจจะแบบ ให้เงินก็ได้ นะ อาจจะแบบ ได้เนี่ย ได้ข้าวของสิ่งของแก้วแหวนเงินทองอะไรที่มันถูกใจ จากคนรักก็ได้นะ หรือคนในครอบครัวให้ก็ได้ ชาวกรกฎจะมีโชคทางด้านนี้ ยิ่งได้เศียรเจ้าเงาะได้แน่นอน แต่ว่ามันจะได้อะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ อาจารย์ก็ไม่รู้คุณจะได้อะไร แต่มันมีเกณฑ์ว่าจะได้นะคะ ในส่วนสุขภาพเมื่อกี้บอกแล้วนะ ส่วนเรื่องการเดินทางไกลอะไรก็คือไม่มีอะไรมาก ให้ระวังเรื่องปากแค่นั้นแหละ บางทีมันอาจจะเถียงกัน เลี้ยวซ้ายสิ เลี้ยวขวาสิ เถียงกันไปเถียงกันมานะ แล้วก็นั่นแหละกระทบกระทั่งเดี๋ยวงอนกันโกรธกันอะไรอย่างเงี้ย ก็มันก็จะมีเรื่องประมาณแบบนี้นะขึ้นมา ส่วนเรื่องสี สีที่ให้ชาวกรกฎ ใช้ในช่วงนี้แล้วเหมือนเป็นสีดูดซับ สีเรียกเงิน สีอะไรอย่างเงี้ย ให้ใช้สีเหลืองอ่อน สีเหลืองอ่อน สีเขียวอ่อน สองสีสลับกันนะคะ อ่า หรืออาจจะใช้สีน้ำตาลอ่อนอย่างเงี้ยก็ได้ น้ำตาลไหม้แต่ไม่ต้องเข้มอย่างเงี้ยก็ได้ ช่วงเนี้ยให้ใส่สีแบบเนี้ย นะคะ ก็คือมันจะเป็นสีที่แบบทำให้เรามีเสน่ห์เรียกทรัพย์ดูดทรัพย์เป็นสีมงคลในช่วงณเวลานี้ของชาวราศีกรกฎนะคะ อ่า ถือว่าชาวราศีกรกฎ มันมีโชคมากเลยนะ เพราะเศียรเจ้าเงาะเนี่ยไม่ได้ออกมานานมากในหลายๆคลิปนะคะ ไม่ค่อยออกมาเลย อาจารย์ตีความหมายว่าเนี้ยมันคือที่สุดแล้วนะ เอ่อ หมายถึงว่าที่สุดในด้านโชคลาภ ใครได้เศียรเนี้ยที่สุดจริงๆ แต่ถามว่าเศียรนี้จะดีเท่ากับเศียรพระพิฆเนศไหม ก็คงไม่เท่า แต่อันนี้มันเป็นเฉพาะด้านจริงๆ เพราะว่าเศียรพระพิฆเนศจะเป็นเศียรที่แบบว่าโผล่ขึ้นมาเนี่ย ครูบาอาจารย์จะบอกเลยว่าคุณทำสำเร็จประสบความสำเร็จแน่อะไรหลายๆอย่าง แต่ถ้าเศียรเจ้าเงาะเนี่ยมันเป็นเรื่องของ โชคลาภ โชคลาภสิ่งที่จะได้ ได้เล็กได้ใหญ่ได้แน่ๆนะคะ มีโชคมีลาภจากสิ่งที่คุณทำอยู่ เพราะฉะนั้นถือว่านี้เฮงนะ ราศีกรกฎนะ เนี่ย แล้วก็แสดงความดีใจล่วงหน้า แต่คนที่ยังไม่ได้ในเดือนเมษาก็ เอ่อ ให้ทำใจไว้นิดนึง เดี๋ยวมันก็อาจจะมาให้สะสมบุญบารมีไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวโชคลาภดวงเราขึ้นตอนไหนอ่ะ มันมาเอง แต่คนที่เขาทำบุญสุนทานมาอยู่แล้วอ่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้เต็มๆเลยเนี้ย รับเต็มๆ แต่ก็ระวังมีปากเสียเนี่ยห่วงเรื่องเดียวชาวราศีกรกฎบางทีใจร้อนนะช่วงเนี้ย ใจร้อนอึดอัด ใครทำอะไรขวางหูขวางตาไม่ถูกน่ารำคาญอะไรแบบเนี้ย ก็คือวิธีแก้เนี่ย ก็บอกนะ ให้นั่งสมาธิมากๆ แล้วเศียรพระราหูก็จะออกไปจากตัวคุณ นะ เอ่อก็ เอ่อใครที่ยังไม่เคยเข้ามาฟังอาจารย์นะคะ ก็ เอ่ออาจจะงงๆนิดนึงนะ อาจจะไม่ได้ทำนายอะไรเยอะนะคะ ก็จะบอกคร่าวๆนะ ในส่วนที่มันสำคัญจริงๆ จะไม่พูดเยอะเหมือนเหมือนคนอื่นนะคะ แต่ว่าใครที่สนใจที่ว่าอยากจะเข้ามาเช็ค ดวงชะตาของตัวเองกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า หรือวิธีแก้ไขต่างๆนานาให้ชีวิตของคุณดีขึ้น นะ ก็อาจารย์ก็ยินดีที่จะเช็คให้ทุกคนนะคะ แต่ว่าก็ต้องรอคิวนิดนึง แล้ว ก็อยู่ที่บุญเราสัมพันธ์กันด้วยหรือเปล่านะ นี่อาจารย์บอกเลยเพราะว่าอาจารย์ก็ไม่เหมือนคนอื่นนะ ไพ่ก็ไม่เหมือนคนอื่นอยู่แล้ว เพราะนั้นการเช็คดวงของอาจารย์ก็ไม่เหมือนคนอื่น แล้ววิธีการที่จะเลือกรับ ดูดวงตรวจชะตาให้ใครแต่ละคนก็ไม่เหมือนคนอื่นนะคะ อันนี้ก็ขอครูบาอาจารย์ไว้เลย ถ้าบุญภาวาสนาส่งเราจะมีโอกาสได้คุยกันนะคะ แต่ ถ้าบุญไม่สัมพันธ์กันน่ะ ไม่ไม่ถึงอาจารย์ก็ ไม่มีโอกาสมาถึงนะก็นี้ก็แล้วแต่เจ้ากรรมนายเวรของของทุกๆคนนะ บางที จองคิวมาอะไรมาอย่างเงี้ย เออโดนปัดบ้างก็ไม่ได้มาถึงถึงอาจารย์ก็ไม่ได้คุยกันนะคะ นี่ก็แล้วแต่บุญนะนะ ของแต่ละคน แต่ว่าคนที่เข้ามาแล้วอ่ะเขากลับไปทำเขาส่วนใหญ่ประสบความสำเร็จนะ เพราะว่าอาจารย์ก็จะบอกวิธีแก้ไขให้ จะไม่เหมือนไพ่ของคนอื่น ไม่เหมือน คือ อาจารย์มีวิธีแก้ให้ก็แล้วกันนะคะ ที่เหลือคุณไปทำเอาเอง ขึ้นอยู่กับความตั้งใจว่าคุณจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ แต่ส่วนใหญ่สำเร็จนะ อันนี้บอกไว้เลยนะคะ อ่า ก็ขอให้ชาวราศีกรกฎโชคดี ได้โชคได้ลาภจากคนรักคนใกล้ชิด เพื่อนฝูงเจ้านายนะคะ นะ ขอให้เฮงๆรับสงกรานต์นะ จะได้มีเงินมีทองไปเที่ยวสงกรานต์อย่างสนุกนะคะ ไม่ต้องเครียดเรื่องเงิน เรื่องลูกน้องเรื่องอะไรนะคะ ขอให้ชาวราศีกรกฎโชคดีตลอดเดือนเมษายนเลยค่ะ เดี๋ยวมาเจอในคลิปหน้านะคะ